กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเพลงแล้ว วันนี้เพลงนะคะจะมา สอนเอาหัวไฟล่องหนนะคะ ที่ผู้เล่นใน map Catalog ฮิตใส่กันเนาะก็คือแบบว่าช่วงนี้สไตล์ใน map Catalog นี่มันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ คือตอนนั้นน่ะจากหัวไซเดย์ก็กลายเป็นไอหัวไฟอะ oh my god คืออยากจะบอกว่าสไตล์แบบแต่ละสไตล์คือแปลกใหม่เวอร์ มาเข้าเรื่องกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำเนี่ย ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะจ๊ะโอ้ยมาถ้าพร้อมแล้ว อย่างแรกนะคะทุกคนนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดมาตรงคำว่า ชุมชน หรือกดคำว่า ชุดที่นิยมมากที่สุดนะคะอ่ะมันก็จะขึ้นหน้าตาดีใช่ไหมคะ ให้ทุกคนนะคะเลื่อนลงมาเลยค่ะ จนเห็นอีสองตัวนี้นะคะ นี่อีสองตัวนี้เลย เฮ้ยแฮวจนเห็นอีสองตัวนี้แน่ๆให้ทุกคนนะคะ กดตรงมุมมอง แล้วก็ไปเอาอีกภูเขาไฟนี้มาก็ใส่เลยค่ะ แล้วก็อีตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ นี่กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดใส่เลย นี่ หลังจากนั้นนะคะ เราจะไม่หยุดแค่นี้นะคะ เราทุกคนสามารถพิมพ์ตามได้เลยนะคะกดคำว่าแคตตาล็อกค่ะ อุปกรณ์เสริม พิมพ์ตามเราได้เลยนะคะ พิมพ์ตามเราได้เลยนะคะ นี่ G H O S ต่อไปก็ตัวอะไรนะคะทุกคน ตัว D นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว double E ตัว R แล้วก็ตัว I นะคะ ค้นหาไปเลยค่ะนะคะ หลังจากค้นหาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเจอไอหัวฟักทองไอตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะคะ นี่ก็ใส่เลยแล้วพอเราออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะ
Wow.
ให้ทุกคนนะคะ กดมาตรงเอฟเฟกต์นะคะ ด้านล่างเลยที่มันเป็นรูปประกายวิบวับวิบวับนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เลื่อนไปที่ภูเขาไฟที่เราใส่นะคะ หัวไอ้สามหัวนั้นนะคะ จะมีฟักทองกับสองเขานะคะ นะ ให้กดไปที่เขาแรกนะคะ เราเจอเขาแล้วอ่ะ เรากดไปที่เขาเลย แล้วก็กดความโปร่งใสให้มันเป็น 100 ไปเลยนะคะ มันจะได้หายทำเหมือนกันเลยสาครบ 3 อันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ใครไม่ทันสามารถย้อนไปดูได้นะคะ แล้วก็กดหยุดไว้แล้วก็ดูว่ามันทำยังไงนะคะ แล้วเรากดพอเรากดความโปร่งใสครบ 3 อันแล้วเนี่ย พอเรากดความโปร่งใส 100%ครบ 3 อันแล้วเนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เลย นี่ ว้าวเท่มากเลย เท่มากเลย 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 เท่มาก ว้าวว้าวว้าวสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบนะคะ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ผีหลอกวิญญาณหลอน